กัดที่เนี่ยปลา ใช้ได้ได้เลย อืม ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้ไซส์แล้ว วีหกครับนี่ อืม เตอร์วีหกอากาศวัดได้เลยนะ ขอแค่มีกัด วัดยังไงก็ติดนี่ ก็เป็นฮันเตอร์ วี หก ครับ ช่อนนะครับผมช่อนคลองหลอดตอนนี้น้ำมันเริ่มน้ำเริ่มมาครับปลา ปลาเข้ามาใหม่ครับตามคลองข้างทางเขาปล่อยน้ำมา วี หก สีเขียวครับผม ช่อนนะครับ โอเคก็ฝากผลงานด้วยครับผมเอกกระเทาลกเอกคนบ้าเบ็ดใช้ วี หก ยกกันเพลิน องศาเบ็ดเปิดเกินร้อยอย่างนี้ปลากัดวัดได้โลด มากับสาย พี อี โคนฮอตพัดนะครับ คันแอร์เกียร์แอร์คอสนาโน โอเคครับ ลุยกันต่อกับ Hunter วี หก